Defeat Mancake Ronin or Shanta in a duel เพื่อนๆจะต้องไปท้า character หนึ่งในสามตัวนี้สู้ แล้วก็ต้องเอาชนะเขาให้ได้ เวลาที่ quest เข้าแล้วนะคะ กดที่แถบ quest อะค่ะ แล้วก็คลิกที่ชื่อ quest เพื่อนๆจะเห็น location แต่ทรายบอกไว้ก่อนได้เลยก็จะมีตัว Ronin อยู่ที่ Covert Cavern Shanta ตัวต้นคลิปที่ทรายปักไว้เมื่อกี้ แล้วก็ตัวที่ชื่อว่า Mancake มันจะอยู่ในร้านที่อยู่ตรงข้ามกับ ปั๊มน้ำมันข้างล่างเมือง Rocky Reels อ่า อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของเจ้า Butter Bar นะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปท้าดวลได้เลยจากการคุยนะคะ แล้วก็เลือกหัวข้อที่เขียนว่า Duel D U E L นะคะ พอเราเลือกหัวข้อนี้นะคะ ก็กดที่เป็นรูปเครื่องหมายชูนิ้วโป้งอีกหนึ่งทีเพื่อเป็นการตกลงนะคะ เราเริ่มกดเมื่อไหร่นะคะ มันก็จะเริ่มยิงเราเมื่อนั้น เพื่อนๆก็จะต้องยิงจนกว่ามันจะตายแค่นั้นเอง อ่า เนี่ยนะคะก็จะเป็นหัวข้อที่เขียนว่า Duel เราสามารถเลือกที่จะสู้เขาได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าชนะเนี่ยก็จะได้ของรางวัลตามที่ช่อง Rewards มันบอกไว้ค่ะ แนะนำนะคะว่าให้ฟาร์มของไปให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าถ้าเกิดไปแบบที่ตัวเปล่าๆไม่มีอะไรเลยเนี่ย เอ็น พี ซี ยิงตายไม่รู้ด้วยนะ โดเนทเป็นกำลังใจในการทำคลิป Fortnite ได้ที่ True Wallet หรือ Prompt Pay ตามช่องทางนี้เลยค่ะ